นี่อาจเป็นดีลประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในโลกเทคโนโลยี เมื่อ SpaceX ประกาศเข้าซื้อกิจการของ xAI อย่างเป็นทางการ Elon Musk เข้าซื้อกิจการของ Elon Musk เพื่อสร้างอาณาจักรของ Elon Musk ดีลนี้ไม่ใช่แค่การรวมร่าง 2 บริษัทภายใต้การบริหารของเจ้าพ่อเทคโนโลยีที่รวยที่สุดในโลกตอนนี้ แต่ถูกมองว่าเป็นกลยุทธ์ในการขยายธุรกิจที่ทะเยอทะยานที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมา และยังถูกมองว่าเป็นหนึ่งในการสร้างอาณาจักรที่สมบูรณ์ที่สุดของการควบคุมทั้งห่วงโซ่อุปทานอีกด้วย เบื้องหลังการควบรวมครั้งประวัติศาสตร์นี้ไม่ใช่แค่เหตุผลทางธุรกิจ แต่คือความพยายามในการแก้ไขปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในการพัฒนา AI ในปัจจุบัน Elon Musk กับความฝันที่อยู่ปลายทางของการซื้อธุรกิจนี้ต้องลุ้นกันยาวๆว่าจะสำเร็จหรือไม่ สวัสดีครับ Tech in Depth ในสัปดาห์นี้นะครับจะพาไปติดตามเรื่องราวที่หลายคนเห็นกันตามหน้าสื่อแล้วนะครับ เป็นภาพของ Elon Musk จับมือ shake hand กับ Elon Musk นะครับ เพราะว่าเขาได้เอาบริษัท SpaceX ที่มีข่าวว่าจะเข้า IPO ในปีนี้เนี่ยเข้าซื้อกิจการของ xAI นั่นหมายความว่าบริษัทใหม่นี้จะทำให้เขามี AI อย่าง Grok AI แล้วก็มีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง X รวมถึงของเดิมนะครับที่มีทั้งเทคโนโลยีจรวด อินเทอร์เน็ตดาวเทียม ซึ่งสำนักข่าวบูมเบิร์กรายงานว่าทำให้มีมูลค่ารวมสูงถึง 1.25 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับก็อยู่ที่เกือบ 40 ล้านล้านบาทเลยครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเบื้องหลังของการควบรวมครั้งประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ใช่แค่เหตุผลทางธุรกิจนะครับแต่ต้องการแก้ปัญหาที่เป็นปัญหาคอขวดครั้งใหญ่ของการพัฒนา AI ของโลกในปัจจุบันเลย นั่นก็คือวิกฤตพลังงาน ไปจนถึงการระบายความร้อนของศูนย์ข้อมูลหรือว่า Data Center เมื่อโลกเริ่มรองรับความต้องการของ AI ที่ใช้พลังงานสูงมากในการพัฒนาไม่ไหวแล้วนะครับ โดย SpaceX และ xAI เนี่ยจึงขอเสนอคำตอบใหม่ โดยการย้ายภาระการประมวลผลขึ้นสู่วงโคจร ใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์และก็ระบายความร้อนในสุญญากาศนะครับ ปูทางไปสู่การปฏิวัติ Data Center บนอวกาศ และอนาคตของมนุษยชาติที่จะใช้ AI อย่างจริงจังครับ หัวใจสำคัญของการควบรวมระหว่าง SpaceX และ xAI นะครับอยู่ที่การสร้างเครือข่าย Data Center หรือว่าศูนย์ข้อมูลบนอวกาศในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยเมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมา SpaceX ได้ยื่นคำขออย่างเป็นทางการ ต่อคณะกรรมการกลางกำกับดูแลการสื่อสารของสหรัฐ หรือว่า FCC เพื่อขออนุญาตปล่อยและปฏิบัติการดาวเทียมสูงถึง 1 ล้านดวง ดาวเทียมเหล่านี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับการสื่อสารเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าถูกออกแบบมาสำหรับการประมวลผลประสิทธิภาพสูงสำหรับปัญญาประดิษฐ์โดยตรง ใช้สภาพแวดล้อมบนอวกาศ เป็นข้อได้เปรียบทางเทคโนโลยีในเชิงวิศวกรรม การย้ายการประมวลผลไปอวกาศเนี่ยจึงมีข้อดีที่ชัดเจนหลายประการเลยครับ ประการแรกพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีอย่างล้นเหลืออย่างไม่จำกัด เพราะว่า ดาวเทียมเนี่ยจะรับแสงแดดได้เกือบตลอดเวลานะครับ ไม่มีชั้นบรรยากาศมากรอง หรือว่าลดทอนทำให้มันผลิตพลังงานไฟฟ้าได้มากกว่าบนโลกอย่างแน่นอนครับ ประการที่2นะครับคือการระบายความร้อนที่ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำแล้วก็อากาศแบบบนโลกอีกต่อไปครับ เพราะว่าใช้การแผ่ความร้อนในสภาพสุญญากาศแทน ซึ่งช่วยลดความจำเป็นในการใช้น้ำมหาศาล แล้วก็ลดพลังงานไฟฟ้าด้วย ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของ Data Center ในปัจจุบันด้วยครับ และประการสุดท้ายนะครับคือโครงสร้างพื้นฐานบนอวกาศเนี่ยไม่จำเป็นต้องสร้างใหญ่แบบบนโลกนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อโครงข่ายไฟฟ้าแบบแออัดแบบบนโลกด้วย แต่รายละเอียดเรื่องขนาดของโครงการนี้ Elon Musk เขายังไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับ ทั้งหมดนี้ทำให้แนวคิด Data Center บนวงโคจร ไม่ใช่แค่ไอเดียล้ำสมัยล้ำอนาคตเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันกำลังจะกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานในยุค AI อย่างจริงจัง และเราไม่ต้องรอความสำเร็จนี้กันนานครับ เพราะว่า SpaceX เขาประมาณการออกมาแล้วนะครับว่าภายใน 2-3 ปีนี้กำลังการผลิตของการประมวลผล AI ในอวกาศจะมีต้นทุนต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับวิธีการเดิมๆบนโลก หากสามารถปล่อยดาวเทียมน้ำหนักถึง 1 ล้านตันต่อปีได้ครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเราจะปล่อยดาวเทียมที่มีน้ำหนักรวมกันขนาดนั้นเนี่ยรวมกันถึง 1 ล้านตันขึ้นไปได้อย่างไรคำตอบก็คือนี่ครับจรวดทรงพลัง Starship ครับ ซึ่งปัจจัยชี้ขาดความสำเร็จของโครงการ Data Center บนอวกาศของ SpaceX และ xAI โดย Starship นั้น ซึ่งถูกมองว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมด้านเศรษฐศาสตร์การขนส่งสู่อวกาศ ด้วยการออกแบบใช้งานซ้ำได้เต็มรูปแบบ ซึ่งตั้งเป้าปล่อยได้ถี่ขึ้นหรือประมาณ 1 ชั่วโมงต่อ 1 เที่ยว ต้องบอกว่านี่ยังเป็นเพียงความคิดนะครับ ของจริงยังทำไม่ได้ ซึ่งภายในปีนี้ Starship จะเริ่มส่งดาวเทียม Starlink รุ่นใหม่ V3 แล้วก็ดาวเทียมประมวลผล AI รุ่นแรกขึ้นสู่วงโคจร โดย 1 เที่ยวบินสามารถบรรทุกได้มากกว่าจรวด Falcon 9 ถึงประมาณ 20 เท่า ขีดความสามารถในการบินนี้นะครับเปิดทางให้ SpaceX วางโครงสร้างพื้นฐานขนาดมหาศาลในอวกาศ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์การบินอวกาศ และเป็นหัวใจสำคัญของแผน Data Center สำหรับ AI นอกโลกด้วยครับ การควบรวมระหว่าง SpaceX และ xAI จึงเป็นการเอาเทคโนโลยีของทั้งสองบริษัทมาเชื่อมต่อกันอย่างลึกซึ้งนะครับ โดยเฉพาะการเอานำ Grok AI เนี่ยมาใช้ร่วมงานกับ Starlink ซึ่งเป็นบริการอินเทอร์เน็ตดาวเทียมของ SpaceX Starlink คือเครือข่ายดาวเทียมวงโคจรต่ำที่ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตตรงถึงผู้ใช้งานทั่วโลก จุดเด่นคือให้บริการได้แม้ในพื้นที่ห่างไกล หรือพื้นที่ที่โครงข่ายภาคพื้นเข้าไม่ถึง และปัจจุบันมีผู้ใช้งานหลายล้านรายในหลายประเทศนะครับ ภายใต้แผนใหม่นี้ Starlink ได้นำ Grok AI มาใช้ในระบบสนับสนุนลูกค้า เพื่อวิเคราะห์แล้วก็แก้ปัญหาทางเทคนิคที่ซับซ้อน เช่น การตั้งมุมจานรับสัญญาณ หรือการขัดข้องของเครือข่ายแบบเรียลไทม์แทนที่จะให้บอทเป็นผู้ตอบคำถามแบบเดิม ในขณะเดียวกันนะครับ SpaceX ก็ยังปรับนโยบายความเป็นส่วนตัว เพื่อให้ข้อมูลของลูกค้าบางส่วนถูกนำมาใช้ฝึกฝนโมเดล AI ส่งผลให้เกิดท่อส่งข้อมูลขนาดใหญ่ ระหว่างเครือข่ายดาวเทียม และระบบปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งจะช่วยยกระดับประสิทธิภาพให้กับบริการอินเทอร์เน็ตผ่านอวกาศในอนาคตอีกด้วยครับ Elon Musk ระบุว่าการควบรวมกิจการในครั้งนี้นะครับจึงไม่ใช่แค่ดีลทางธุรกิจ แต่มันคือก้าวสำคัญของมนุษยชาตินะครับที่จะมุ่งการยกระดับไปสู่อารยธรรมระดับ 2 ของคาเดเชฟ ซึ่งเป็นอารยธรรมที่ใช้พลังงานจากดาวฤกษ์ประจำระบบสุริยะได้อย่างเต็มศักยภาพ วิสัยทัศน์นี้ไม่ได้หยุดแค่โลกของเราหรือว่าวงโคจรใกล้โลกนะครับ แต่ว่าอาจจะขยายไปถึงการสร้างรากฐานถาวรบนดวงจันทร์และดาวอังคาร โดยยาน Starship จะใช้เทคโนโลยีถ่ายโอนเชื้อเพลิงในอวกาศ เพื่อนำมวลสารจำนวนมหาศาลลงสู่ดวงจันทร์สำหรับสร้างโรงงานผลิตดาวเทียม และระบบประมวลผลในพื้นที่ ที่เรียกว่า Lunar Manufacturing หัวใจสำคัญของแผนการนี้คือการใช้ทรัพยากรบนดวงจันทร์ ร่วมกับเครื่องขับเคลื่อนมวลสารแม่เหล็กไฟฟ้า หรือว่า Electromagnetic Mass Driver เพื่อส่งดาวเทียม AI พลังงานระดับ 500 ถึง 1,000 เทราวัตต์ต่อปี ออกสู่ห้วงอวกาศลึก โดยไม่ต้องพึ่งพาเชื้อเพลิงราคาแพงจากโลกครับ เป้าหมายระยะยาวก็คือการสร้างเครือข่ายปัญญาประดิษฐ์นะครับขนาดมหาศาลห้อมล้อมดวงอาทิตย์เอาไว้ ซึ่ง Elon Musk เขาเรียกว่า Sentient Sun หรือดวงอาทิตย์ที่ห้อมล้อมด้วยเครือข่ายปัญญาประดิษฐ์นะครับเพื่อขยายพลังงานของมนุษย์ให้ไปไกลกว่าเท่าที่เคยมีมา แม้วิสัยทัศน์การนำ AI แล้วก็ Data Center ขึ้นไปสู่อวกาศเนี่ยจะเป็นอะไรที่ทะเยอทะยาน แล้วก็ดูยิ่งใหญ่ดูสวยหรูนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยผู้เชี่ยวชาญก็ยอมรับตรงกันว่า นี่คือหนึ่งของโจทย์ทางวิศวกรรมที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยเผชิญมานะครับ โดยเฉพาะข้อจำกัดด้านพื้นฐานทางฟิสิกส์ในสภาพสุญญากาศ ประเด็นแรกนะครับคือการจัดการความร้อนของชิปประมวลผล AI เพราะขนาด GPU ของ NVIDIA ตัวใหม่ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นชิประดับท็อปตัวหนึ่งของโลกเนี่ยก็ยังสร้างความร้อนระดับมหาศาล แต่ในอวกาศไม่มีอากาศไม่มีน้ำช่วยพาความร้อนออกไปทำให้ต้องพึ่งพาแผงระบายความร้อนขนาดใหญ่กว่าปกติ หากออกแบบมาไม่ดีนะครับ อุปกรณ์นี้อาจจะเสียหาย หรือว่าหลอมละลายได้ ประเด็นถัดมานะครับคือความทนทานต่อรังสีคอสมิกและพายุสุริยะเนี่ยสามารถทำลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ได้โดยตรงนะครับ ชิปทั่วไปจึงไม่เหมาะสำหรับการใช้งานในอวกาศ จึงจำเป็นต้องใช้โปรเซสเซอร์แบบ radiation hardened ซึ่งมีต้นทุนสูง และอีกข้อจำกัดที่สำคัญนะครับก็คือการซ่อมบำรุง ดาวเทียมจำนวนมากไม่สามารถซ่อมแซมได้ในทันทีเมื่อเกิดปัญหานะครับ ในขณะที่ฮาร์ดแวร์ AI ก็มีอายุการใช้งานสั้น และก็มีความล้าสมัยเร็วนะครับ เพียงไม่กี่ปีก็ประสิทธิภาพในการใช้งานก็อาจจะหมดลงแล้วด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ บริษัทเกิดใหม่อย่าง Sophia Space กำลังพัฒนาแนวคิดการ render แบบ tile หรือว่า Compute Tile ที่ระบายความร้อนแบบ Passive ด้วยวัสดุกราฟีน ความสำเร็จของวัสดุศาสตร์เหล่านี้อาจเป็นตัวชี้ชะตาว่า Data Center บนวงโคจรจะเป็นไปได้จริง หรือเป็นเพียงแนวคิดบนกระดาษเท่านั้น และแม้ว่าเราจะแก้ปัญหาต่างๆ ทั้งหมดข้างต้นนี้ได้แล้วนะครับ แผนการสร้างเครือข่ายศูนย์ข้อมูลหรือว่า Data Center บนอวกาศก็ยังมีโจทย์ท้าทายอื่น ๆ ให้หาคำตอบเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาขยะอวกาศ หรือ Orbital Debris และความเสี่ยงของสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ Kessler Syndrome ซึ่งหมายถึงสถานการณ์การชนของวัตถุในวงโคจรเพียงครั้งเดียว อาจจะจุดชนวนให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ทำให้เศษซากพุ่งชนกันต่อเนื่อง จนวงโคจรบางระดับนั้นไม่สามารถใช้งานได้ต่อไปในระยะยาว นอกจากนี้ดาวเทียมจำนวนมากยังส่งผลกระทบต่อการสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์ ดาวเทียมเหล่านี้สะท้อนแสงอาทิตย์จนรบกวนกล้องโทรทัศน์อวกาศ และปล่อยสัญญาณที่แทรกแซงการทำงานของกล้องโทรทัศน์วิทยุบนโลก ซึ่งอาจจะกระทบต่อการศึกษาเรื่องราวต่างๆ ของจักรวาลในระดับพื้นฐานด้วยครับ เรียกได้ว่าหนทางไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะว่ามีความท้าทายมีข้อจำกัดทางวิศวกรรมรออีกเพียบเลยครับ ความเคลื่อนไหวของ SpaceX และ xAI นะครับกำลังจุดชนวนการแข่งขันครั้งใหม่ระดับโลก โดยเฉพาะการชิงความได้เปรียบด้านการประมวลผล AI บนอวกาศ ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีและมหาอำนาจระดับโลกต่างเร่งขยับตัวอย่างชัดเจนเลยนะครับ อย่างเช่น Google นะครับ เดินหน้าโครงการ Suncatcher พัฒนาเครือข่ายดาวเทียมพลังงานแสงอาทิตย์ ควบคู่กับชิปประมวลผล TPU ในขณะที่ Blue Origin ของ Jeff Bezos วางเป้าหมายสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกขนาดใหญ่ในวงโคจรภายใน 10 ถึง 20 ปีข้างหน้า ทางฝั่งจีนก็เอากับเขาด้วยนะครับ โดยการประกาศยุทธศาสตร์เมฆอวกาศหรือว่า Space Cloud ตั้งเป้าสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน และการประมวลผลระดับกิกะวัตต์ภายใน 5 ปี ถือเป็นการผนวกอวกาศเข้ากับยุทธศาสตร์ดิจิทัลของชาติอย่างเป็นทางการ ในขณะที่บริษัทเกิดใหม่อย่าง Star Cloud นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก NVIDIA ก็ได้เริ่มทดสอบดาวเทียม Star Cloud 1 พร้อมกับชิป H100 ในวงโคจรแล้วด้วยครับ ทั้ง Google แล้วก็ Blue Origin ออกมาพูดตรงกันนะครับว่าบนอวกาศเนี่ยแทบจะเป็นโอกาสแล้วก็เป็นพื้นที่เดียวที่ AI เนี่ยจะพัฒนาไปแทบแบบไร้ขีดจำกัดเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานฟอสซิลจากบนโลก นี่อาจจะเป็นสัญญาณสำคัญนะครับว่าการพัฒนา AI ในอนาคตจะไม่ได้จำกัดแค่บนโลกอีกต่อไปครับ เราได้เห็นแนวคิดวิธีการปัจจัยชี้ขาด ปัญหาเทคนิคที่รออยู่ข้างหน้า ไปจนถึงแรงสั่นสะเทือนที่ส่งไปถึงบริษัทคู่แข่งทั่วโลก ทั้งหมดนี้ทำให้ภาพของ Elon Musk SpaceX แล้วก็ xAI ที่กำลังจะเดินหน้าต่อไปเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้น นี่อาจจะไม่ใช่แค่การลงทุนด้านเทคโนโลยีครั้งใหญ่ แต่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปโครงสร้างพื้นฐาน ด้านข้อมูลของมนุษยชาติอย่างถาวร เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การย้าย Data Center แต่คือการย้ายสมองของ AI ออกไปพ้นขีดจำกัดทางกายภาพของโลก การนำภาระการประมวลผลปัญญาประดิษฐ์ขึ้นสู่ห้วงอวกาศ อาศัย 3 ปัจจัยสำคัญ ทั้งขีดความสามารถในการขนส่งมวลสารของยาน Starship แหล่งพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่แทบไม่มีวันหมดสิ้น และการหลอมรวมข้อมูลแบบเรียลไทม์จากแพลตฟอร์ม X และเครือข่ายดาวเทียม Starlink สิ่งเหล่านี้ทำให้บริษัทใหม่ภายใต้ร่มเงาของ SpaceX มีศักยภาพก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในยุค AI และอวกาศกำลังหลอมรวมเป็นสิ่งเดียวกันครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ความสำเร็จของโครงการนี้ยังต้องพิสูจน์อีกหลายมิตินะครับ ทั้งความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจในระยะยาว ปัญหาขยะอวกาศ ไปจนถึงคำถามด้านจริยธรรมนะครับ จากการรวมศูนย์อำนาจทางเทคโนโลยีในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ก้าวต่อไปของ SpaceX และ xAI จึงไม่ใช่แค่การพิชิตอวกาศนะครับ แต่ว่าคือการสร้างอาณาจักรไปจนถึงการนิยามใหม่ว่าอารยธรรม สติปัญญาของมนุษยชาติจะเติบโตแล้วก็ก้าวต่อไปได้อย่างไร ท่ามกลางห้วงอวกาศที่เต็มไปด้วยทรัพยากร แต่มีน้อยคนนักครับที่จะสร้างโอกาสได้จากมันครับ